สวัสดีและสบายดีทุกคนวันนี้มาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวนเดี๋ยวเลยแล้วจ้า นี่แม่ไอติม มีอาการอาหารรายการอาหารมาแนะนำวันนี้ บรรยากาศก็ มืดครึ้มครึ้มพี่น้อง ครึ้มบ่แม่นครึ้มฟ้าครึ้มฝนได้พี่น้อง ครึ้มหนาวเพราะว่าใกล้สิปีใหม่เลยเนาะหนาวก็เริ่มเข้ามาแล้ว นี่ย่างปลาพี่น้อง ปลา อันนี้ก็เป็นหมกปลานี่ปลาซิวหมกปลาซิว อะ ชอบบรรยากาศ ดูตามหิมหัวหิมสวน วันนี้เราก็จะมาจี่ข้าวจี่นะ เพื่อนๆร้อยวันพันปีพี่น้องเอ้ย บ่เคยได้จี่ข้าวจี่จักเถื่อวันนี้จะมาจี่ข้าวจี่เบิ่งเบิ่งข้าวจี่ข่อยเด้อ เฮา บ่มีแนวอันนั้นเฮาก็เลยมาจี่ข้าวจี่นะเพื่อนๆ โอ้ยไข่มันก็บ่แตกนี่ ข้าวจี่คือก้อนใหญ่แท้แม่น้องไอติม จี่ข้าวจี่ใส่ไข่ตรือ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  มายากาศดีแท้ละเนาะ ลมพัดมาโวยโวย เรือน้อยแท้เนาะโอ้โก้ย โอ้โก้ยพี่น้อง โอ้ย มัน ปีนเนาะมันติด นะเบิ่งนำกันเด้อนี่ จีข้าวจีให้น้องไอติมกินดูสิ แม่ ข้าวอะไรผมไม่เคยกินเลยครับ อ๋อพูดนี่ลูกพูดบ่ทันได้พี่น้อง แม่เป็นคนภาคภาคหนัง พี่น้องคลิปนี้ทำกับข้าวร้วนๆทำกับข้าวล้วนๆอันนี้ซุปบักมี่พี่น้อง รู้ซุปบักมี่ข่อยเนี่ยจะเบิ่งเนี่ย บักมี่นี่กระเด็นได้เลยนะ ซุปบักมี่ ปลาย่างปลาซิวย่างอันนี้ปลาปลาคอน้อยย่างแล้วก็สิมีข้าวจี่ กินฉลองก่อนปีใหม่พี่น้อง ดูตามบักมี่กับพงกระเด็นซะซะ ได้กินน้ำข้าวมาล่ะอ้าวแม่น้องไอติมจะลองตามเบิ่งอ่ะ ที่เหลือมันจะออกมาเบิดบอ หันตำค่อยๆก็บ่ได้กินพี่น้องมันมัน บักมี่มันผงมันอันนั้นนะพี่น้องเลย เฮ็ดหยังก็บ่คือเขาได้ค่ะพี่น้องเอ้ย ถ้าเหลือเหลือในครกข่อยก็กินบ่เหลือข่อยก็บ่กิน โอ้ยก็อยากจะออกเบิดได้ฮอดเว้ย ให้ฉันกินมั่งสงสารฉันบ้าง อย่าให้ฉันต้องน้ำลายไหล โอ้ย เป็นจังได พี่น้องเอ้ย อ่ะขอติดตามตอนต่อไปพี่น้อง ไปเขาก็จะมาทำการ ปรุงแบบนี้ ปรุงซุปบักมี่ ที่เป็น ซุปบักมี่หรือจะเป็นซุปขนุนเด้ ซุปบักมี่หรือจะเป็นซุปขนุน โอ้ย พี่น้องเอ้ย มา พวกนี้เขาได้กินนี่สุดยอดเลยอ่ะ <laughs> แซ่บเลยได้พี่น้อง ลุ้นกันลุ้นกัน อันนี้อาหารมื้อเที่ยงเด้อพี่น้อง อาหารมื้อเที่ยง อือหือพอกินได้ ข้าวจี พี่น้องเอ้ยอยากอยากกินสั่งบรรยากาศพี่น้อง ต้อนรับปีใหม่ ปีใหม่ปีนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนเด้อจ้า จากอวยพรจากช่องแม่น้องไอติมลุยสวน แม่น้องไอติมก็จะมาทำของกินแบบ ธรรมชาติธรรมชาติเลยพี่น้องธรรมชาติเพราะยัง มีถึกปลาขอย่างแล้วก็มกปลาซิวใส่ผักอีตู่พี่น้อง แล้วก็ข้าวจีพี่น้องแบบบ่มีผู้ใดเคยเห็ดได้พี่น้อง มีผู้ใดเขาเฮ็ดดูเขาเฮ็ดก้อนน้อยๆแต่น้องไอติมเฮ็ด กล่องหนึ่งพอดีพี่น้อง กินได้เป็นครอบครัวหนึ่งก็คือพ่อใหญ่หนวดแล้วก็น้องไอติม อืม วันนี้เขาก็ ทุบตำหมกมี่แล้วพี่น้องเนาะ มัน ใช่แห้งพี่น้องเพราะว่ามัน โอ้ย โคกนี่แซ่บเท่าไรได้มันให้ได้กินกัน อยู่น้ำข้างหัวข้างสวนพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำปลามันบ่พอน้ำปลา กว่าจะได้กินนี่พี่น้องเอ้ยตื่นแต่เช้าไปปีนต้นมันเลยเนี่ย ปีนต้นหมักมี่ อ้าว ต่อไปก็คงจะ อือปีนี้ไปเที่ยวใช่กะ ขอให้มีความสุขเด้อซีทุกคนเอ้ยเพื่อนๆ ปีใหม่ก็มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ เหตุสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนาเด้อพี่น้อง ขอให้เส้นกันให้มีแต่สิ่งดีๆ สิ่งใดๆมันบ่ดีก็ให้มันโตไปในปีเก่า ปีใหม่ก็ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา จาก จากใจจริงจากช่องแม่น้องไอติมลุยสวนสาธุเด้ออ่ะขอให้ เอฟ ซี ของแม่น้องไอติมทั่วประเทศไทย ทั่วประเทศลาวทั่วโลก ขอให้มี สุขภาพร่างกายแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุสาธุอ่ะ พี่น้องเอ้ย กินซุปมักมี่มักมี่ข้าวจีและปลาเผา ปลาเผาปลาคอปลาซิว ข้าวข้าวจีซุปมักมี่ตามลงไปจังใดเด้ละนอแซ่บแน่มือนี่ ตำหมักมี่ตำหมักมี่ตำหมักมี่ตึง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 ปิ้วนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นซุปบักมี่ซุปบักมี่นี่เกือบไม่ได้กินพี่น้องเกือบเกือบ อันนี้กับปลาคอย่อยย่างพี่น้องแผ่และตากแดดย่างอันนี้จะเป็นปลาซิวหมก ปลาซิวหมกใส่ใบผักอีตู อันนี้ก็จะเป็น จ๊ะเอ๋ข้าวจีข้าวจีฉลองปีใหม่ เอฟ ซี บอกโอ๊ยไม่ต้องอติมเจ้าเล่นอีกยัง อยากให้พี่น้องทุกคน หายเครียดจะปีใหม่แล้ว มามามากินข้าวจีกับแม่น้องไอติมมา เฮ้ย แซ่บ ข้าวจีทาไข่ อันนี้คือเป็นเมนูรายการอาหารเนี่ย หาอยู่ในธรรมชาติล้วนๆพี่น้อง อันนี้ก็อยู่ในต้นอันนี้ก็อยู่ในน้ำ อันนี้ก็อยู่ในน้ำค่ะ อันนี้ก็อยู่ในนาค่ะเอามาย่างอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ กินโชว์ให้เบิ่งเท่านี้เด้อพี่น้อง ดูแลสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะทุกคน ไม่เจ็บไม่จนให้ร่ำให้รวยทุกคนนะจ๊ะเด้อ เดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อกะ หวยจะออกอีกแล้วผู้ใดมีตัวดีบ่ ค่ะผู้ใดอยากได้ตัวดีเด้อพี่น้องอย่าลืมเข้ามาเบิ่งแม่น้องไอติมเด้อวันที่ยี่สิบเก้า จะไล่สดไล่สด ไล่สด เดี๋ยวจะมีตัวดีบอกพี่น้องโอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีจ้า